วิดีโอนี้สามารถช่วยชีวิตคุณได้ ไฟป่าชอบวันที่ร้อน แห้งและลมแรง ยิ่งร้อนยิ่งลมแรง ไฟป่าก็ยิ่งควบคุมยากมากยิ่งขึ้น การจัดอันดับอันตรายของไฟสำหรับแต่ละวันที่มีความเสี่ยงสูงกว่าที่จะเกิดอัคคีภัย และเมื่อคุณจำเป็นต้องลงมือปฏิบัติการ เมื่อเป็น no rating ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เกิดไฟขึ้น แต่หากมีไฟไหม้เกิดขึ้น ก็ไม่น่าจะลามออกไปอย่างรวดเร็วหรือน่าตระหนกตกใจ นี่เป็นเวลาที่เหมาะที่สุดที่จะเรียนรู้สิ่งที่คุณจำเป็นต้องปฏิบัติ เพื่อลดความเสี่ยงของไฟป่า เมื่อการจัดอันดับอันตรายอยู่ที่ moderate ติดตามข่าวสารล่าสุดและตื่นตัวเสมอสำหรับอัคคีภัยในพื้นที่ของคุณ ตรวจสอบแผนเผชิญไฟป่าของคุณและเตรียมตัวให้พร้อม หากคุณยังไม่มีแผนให้วางแผนซะ เมื่ออันดับคือ High อัคคีภัยสามารถเป็นอันตรายได้ หากเกิดไฟไหม้ชีวิตและทรัพย์สินของคุณอาจตกอยู่ในความเสี่ยง ตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรหากเกิดไฟไหม้ขึ้น อันดับ Extreme หมายถึงสภาพไฟไหม้ที่เป็นอันตราย ปฏิบัติตามแผนเผชิญไฟป่าของคุณ หากคุณและทรัพย์สินของคุณไม่พร้อมสำหรับไฟไหม้อันดับสูงสุด ให้ออกจากที่นั่นแต่เนิ่นๆ หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านพื้นที่ที่มีความเสี่ยงไฟป่า Catastrophic เป็นความเลวร้ายเท่าที่จะเป็นไปได้ หากเกิดไฟและจุดติด มีแนวโน้มที่จะสูญเสียชีวิตได้ เคหสถานไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้อยู่รอดจากไฟไหม้ในสภาพเงื่อนไขเหล่านี้ คุณควรออกจากพื้นที่เสี่ยงไฟป่าแต่เช้าตรู่หรือคืนก่อนหน้า ฆาตกรเดี่ยวที่น่ากลัวที่สุดในไฟป่าคือการลังเล ดังนั้นให้จับตามองการจัดอันดับอันตรายของอัคคีภัยเสมอ และรู้ว่าคุณจะทำอะไรหากเกิดไฟไหม้ ดูอันดับอันตรายของอัคคีภัยในท้องถิ่นได้ที่ emergency dot w a dot gov dot a u ไม่มีแผนเผชิญไฟป่าหรือ วางแผนวันนี้ที่ my bushfire plan dot w a dot gov dot a u.